กี่ครั้งแล้วไหนบอกซิมาเท่าไหร่ก็ไม่ผิดหวังจัดหนักจัดเต็มหมูดรายเอจคุณภาพที่สุดแน่นอนไม่จำกัดเวลาด้วยจ้ะเป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์ชิ้นหนาและใหญ่เป็นเนื้อหมูแบบพรีเมียมสามร้อยสี่สิบเก้าบวกน้ำ
เนื้อ และ เป็น ทั้ง เพียง
refill แล้วนะเครื่องเคียงมาครบผักดองกิมจิปิ้งย่างกันแบบสะใจไปเลยเพราะร้านนี้มีเนื้อหมูให้เลือกเยอะมากซอสต่างๆแบบสไตล์เกาหลีและน้ำ
เครื่อง ปิ้ง หมัก
refill แบบสดชื่นทั้งหมดนี้ตักได้แบบไม่อั้นเนื้อหมูที่เจนตักมาดูสิลายเส้นน่ากินแบบสุดๆความสดซะก่อนแทรกซึมไปด้วยเส้นของน้ำมันทำให้เนื้อนุ่มย่างเองก็จุใจหรือถ้าใครไปตักอาหารอยู่พนักงานก็จะมาย่างให้เปลี่ยนกระทะได้แบบบ่อยๆเลยดำเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเมื่อนั้นเปลี่ยนเสร็จก็ลุยกันต่อหมูดรายเอจฉ่ำๆขนาดไหนดูตอนตัดอร่อยไปกับซอสชาบูปิ้งย่างหรือจะอร่อยแบบนุ่มๆซอสชาบูถั่วอยากได้
ของ ดู จะ เปลี่ยน เปลี่ยน นุ่ม หรือ ถ้า
feel เกาหลีนี่เลยซอสซัมจังชอบแบบซีฟู้ดร้านนี้ก็ทำถึงจริงๆรสชาติจัดจ้านแซ่บถึงใจขาดไม่ได้ซอสโคชูจังชอบแบบเดิมๆแนะนำน้ำมันงาและเกลือก็อร่อยจ้าคู่กับผักสดและกิมจิราดซอสลงไปแบบนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมซัม
และถ้า และที่ แต่ถ้า กิน ร้าน
กยอบ ซัลเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตีสองโอ้โหเปิดดึกมาก
และยัง
สามารถสั่งเมนูอื่นๆให้พนักงานทำมาให้ได้ด้วยนะสั่งเป็นรามยอนซุปโอเด้งจะเป็นพิซซ่าเกาหลีชีสแบบเน้นๆหนาๆแบบนี้จ้ากับเช็คอินได้ไอศครีมคนละหนึ่งแท่งแวะเลยอร่อย
จะ หรือจะ ก่อน